เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยวนะครับ หลังนี้เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับ พร้อมกับที่ดิน 200 ตารางวา ใกล้ตัวอำเภอใกล้มหาลัยแค่ 5 กิโลเท่านั้นนะครับ แต่วิวได้เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ วิวทุ่งนาบรรยากาศดีนะครับ เป็นบ้านสวนเกษตรครับ ขุดบ่อให้ด้วยครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ แปลงนี้ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย 80 ตารางเมตรครับ บนเนื้อที่ 200 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะครับ มีดาดฟ้าด้วยนะครับ ไว้รับลมชมวิวเย็นๆ ใกล้แหล่งชุมชนครับ ใกล้มหาลัยมศว และโรงเรียนสาธิต ใกล้ตัวอำเภอ 6 กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศธรรมชาติวิวทุ่งนานะครับ อยู่หลังมศว องครักษ์จังหวัดนครนายกครับ ใกล้กับแหล่งชุมชนนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำบ้านเกษตรครับ บ้านพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตัวบ้านทำด้วยวัสดุอย่างดีครับ ประกอบจากวัสดุอย่างดี ล้อมรั้วคาวบอยให้เรียบร้อยสวยงามครับ เป็นโครงการบ้านแสนสุขนะครับ อยู่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ ราคา 2,900,000 บาทนะครับ บนเนื้อที่ 200 ตารางวา ใกล้ตัวอำเภอ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดกำลังมองหาบ้านสวยๆ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับ เบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ